เอาละค่ะคุณคุณขาณบัดนี้ก็ได้เวลาอันทรงคุณค่าที่เราจะนำเสนอการปูพรมของ Mazda BT ห้าสิบ ให้ลูกเพจได้ดูกันแล้วนะจ๊ะ ติดตามกันได้เลยนะบัดนี้จ้า แทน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  คุณดูสิคะ คุณดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ แก้งานเว้าให้เข้ากับเครื่องเสียงที่ลูกค้าติดตั้งมามูลค่าหลายแสนเรียบร้อยแล้ว มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอแบบสดๆ ไม่ได้มีการใช้แอปใดๆในการตัดต่อเลยนะคะ ให้เห็นกันสดๆจากๆกันไปเลย before and after เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้าคุณคุณจ๋า นี่เป็นตอนของผู้โดยสารนะจ๊ะ Mazda BT ห้าสิบ จ้า สี่ประตูรุ่นนี้นะ และสุดท้ายเลย ที่นั่งคนขับนั่นเอง เห็นไหมจ๊ะว่าเราติดตั้งพรมใช้เวลาไม่นานเลย รวมตัดรวมติดตั้งใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วอย่างมากก็ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง เจ๊ confirm งานดีงานเด่นคุณต้องมาที่นี่เลย เห็นแล้วใช่ไหม ดูอีกทีนึง เตาโม่พรมกระดุมค่ะ มีร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ที่เรากล้าการันตีอย่าไปผิดร้านอย่าเลี้ยวผิดร้าน เราไม่เกี่ยวด้วยนะจ๊ะ โอเคจ้า เดี๋ยวรอบหน้าจะรีวิวคันไหนเดี๋ยวเราพามาเจอกันต่อ บ๊ายบาย